สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆสำหรับคนที่กำลังหาวัคซีนฉีดอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือว่าทำงานอยู่ในปทุมธานีเนี่ยก็สามารถเข้ามาจองตัววัคซีนซิโนฟาร์มได้นะครับวันนี้เนี่ยอยากจะมาทำเป็นวิธีการลงทะเบียนนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไปที่ตัว LINE ก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์หา คำว่าอบจ.ปทุมธานีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด add พอกด add เข้าไปเนี่ยนะครับหน้าที่เราจะเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือ เขาจะมีให้เราเลือกเลยนะครับว่าลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับหรือว่าจะตรวจสอบสถานะถ้าเกิดว่า เราเนี่ยได้จองไปแล้วนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเราไปที่ ตัวลงทะเบียนรับวัคซีนก่อนนะครับแต่ว่า option อื่นๆเนี่ยอย่างแจ้งอาการหลังฉีดวัคซีนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ฉีดเจ้าตัวซิโนฟาร์มไปแล้วนะครับส่วนติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยในกรณีที่เราไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ยก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงผ่านไลน์ได้เลยนะครับเราไปที่ตัวลงทะเบียนรับวัคซีน ต่อมาเนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะครับว่า เป็นหนังสือยินยอมนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่าเขาจะขอเก็บข้อมูลทุกอย่างเนี่ย เพื่อจะให้เราเนี่ยไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด นะครับ ของจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่พักอาศัยเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้แต่ว่าจะต้องไม่เคยลงทะเบียนในช่องทางอื่นๆนะครับถึงจะลงได้นะครับตรงนี้ ส่วน ข้อมูลอื่นๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ อ่านไว้ก็ได้นะครับลองกด pause แล้วก็ค่อยๆอ่านได้ คือวัตถุประสงค์เนี่ยผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับคือเขาต้องการให้ทุกคนได้รับวัคซีนหมดทุกคนนะครับเพื่อจะลดการระบาด ของตัวโรคระบาดในตอนนี้นะครับ แล้วก็เขาต้องการให้เรา confirm นะครับมันจะมีไอคอนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อน ค่อยๆเลื่อนให้ดูก่อนนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาก็อาจจะฉีด สำหรับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นถึงคิวของพวกเรานะครับ เขาจะมีไอคอน2อันให้เราเลือกเราเลือกไปหมดเลยนะครับคือมันต้องอายุ18ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ยอมรับและเริ่มลงทะเบียนวัคซีนนะครับโควิด -19 ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยใส่ตัวหมายเลขบัตรประชาชน โอเคหลังจากที่เราใส่ เลขประจำตัวนะครับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มันก็จะมาถึงหน้านี้นะครับคือเราเนี่ยเป็นประเภทบุคคล นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราเป็นกลุ่มไหนนะครับเป็นอาชีพไหนนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มประชาชน อาชีพเป็นอาหารเป็นตลาดสถานบริการ รถรับจำนำรับจ้างต่างๆนะครับก็ดูว่าเป็นประเภทกลุ่มไหนแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ของผมเองเนี่ย ทำเป็นอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เป็นกลุ่มอาชีพได้นะครับ ส่วนจังหวัดเราไม่ต้องไปเลือกเพราะว่ามันเป็นปทุมธานีเมืองปทุมธานี ต่อมาก็เรื่องตำบลนะครับ เราก็ดูว่าเราอยู่ตำบลไหน ต่อมาเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกพวกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็ใส่ชื่อของเรานะครับ พิมพ์ไปได้เลย ส่วนในเรื่องของวันเกิดเนี่ยเราต้องเข้าไปในตารางพวกนี้นะครับ แล้วก็เลือกพศให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เลือกวันไปด้วยนะครับ ว่า พยายามเลือกให้ถูกนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเบอร์ติดต่อ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่เบอร์ติดต่อไปได้เลย หลังจากที่เราใส่ข้อมูลนะครับ ทุกอย่างเบอร์โทรศัพท์ อีเมลต่างๆเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ย มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจ โรคหัวใจนะครับ โรคไตต่างๆ หลอดเลือดสมอง มะเร็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วนนะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยถ้ามีเนี่ยก็ติ๊กแล้วก็สามารถระบุไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเนี่ยเราก็สามารถกดลงทะเบียนได้เลย แล้วก็เขาก็จะบอกว่าขอขอบคุณนะครับที่มาลงทะเบียนกับเขา ก็อาจจะมีการ capture เก็บไว้หน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้แล้วก็รอตัว Message นะครับจะมีการ Message มา confirm เรานะครับ ข้อความเราก็รอ สำหรับเบอร์โทรที่เราใส่เอาไว้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสริญก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.